ทำอย่างนั้นแหละ ของโปรดของวันจันทร์มีแก้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะ มาทานกาแฟด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เติมพลังก่อนจ้า เติมพลังก่อนจะไปทำ แซ่บเด้อขนมอันนี้ เฮาสิซื้อนำรถมันก็จะบ่มีขนมที่เฮาชอบไง ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็หยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ เฮาสิซื้อนำรถมันก็จะบ่มีขนมที่เฮาชอบไง กาแฟด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยค่ะ อร่อย ของคนมันชอบเนาะ เฮาสิซื้อนำรถมันก็จะบ่มีขนมที่เฮาชอบไง เด้อพี่น้อง วันจันทร์ก็จะซื้อมาไว้หลายๆ จ้ะ เวลาเข้าไปตลาดแล้วก็ซื้อมาค่ะ ไปทำงานต่อ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็หยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ งานเนาะทุกวันนะจ้า วันจันทร์มีแก้วก็จะเป็นคนชอบทานกาแฟนะคะ มาทานกาแฟด้วยกันเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทาน เฮาสิซื้อนำรถมันก็จะบ่มีขนมที่เฮาชอบไง ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็หยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ งานเนาะทุกวันนะจ้า วันจันทร์มีแก้วก็จะเป็นคนชอบทานกาแฟนะคะ มาทานกาแฟด้วยกันเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทานกาแฟด้วยกันนะจ้า อร่อยค่ะ อร่อย ของคนมันชอบเนาะ ทำอย่างนั้นแหละ ทำอย่างนั้นแหละ กาแฟด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยค่ะ อร่อย ของคนมันชอบเนาะ จันดีแก้วก็เช้ามาก็ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ทำธุระเสร็จทุกอย่าง แล้วก็เติมพลัง สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า นี่ทานกาแฟด้วยจ้ะ ทานกับขนม แซ่บเด้อขนมอันนี้ ของโปรดของออนจันทร์ดีแก้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะ มาทานกาแฟด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เติมพลังก่อนจ้า เติมพลังก่อนจะไปทำ ไปทำงานต่อ เฮาสิซื้อนำรถมันก็จะบ่มีขนมที่เฮาชอบไง ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็หยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ไปทำงานต่อ กาแฟด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยค่ะ อร่อย ของคนมันชอบเนาะ กินกาแฟด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยค่ะ อร่อย ของคนมันชอบเนาะ เป็นทำงานเนาะ ทุกวันนะจ้า ออนจันทร์ดีแก้วก็จะเป็นคนชอบทานกาแฟนะคะ มาทานกาแฟด้วยกันเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทาน กาแฟด้วยกันนะจ๊ะ อร่อยค่ะ อร่อย ของคนมันชอบเนาะ คันเฮาสิซื้อนำเน็ตมันก็จะบ่มีขนมที่เฮาชอบไง ของโปรดของออนจันทร์ดีแก้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะ มาทานกาแฟด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เติมพลังก่อนจ้า เติมพลังก่อนจะไปทำ จันทร์ดีแก้วก็เช้ามาก็ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ทำธุระเสร็จทุกอย่าง